นางแบบสาวชาวเบลารุสถูกลักพาตัวในประเทศไทย แล้วก็ส่งไปที่เมียนมานะคะ บังคับให้ทำงานเป็น romance scam ก็คือ call center ที่หลอกให้รักแล้วก็ตบทรัพย์เดลิเมลสื่อต่างประเทศเขารายงานเอาไว้นะคะ ในเคสนี้นางแบบคนนี้ก็คือเวนาโครซาวาอายุ 26 ปี ในข่าวว่าลงว่าเธอถูกหลอกให้เดินทางมาสัมภาษณ์งานถ่ายแบบที่ประเทศไทยค่ะ แล้วหลังจากนั้นถูกขบวนการหลอกลวงออนไลน์ ลักพาตัวเธอไปที่ประเทศเมียนมา บังคับให้ทำงานเป็นแก๊ง call center ไปหลอกคุยกับเหยื่ออีกทีหนึ่งเพื่อให้เหยื่อหลงรักแล้วก็โอนเงินมาให้ แล้วเธอทำยอดไม่ได้ สุดท้ายเธอถูกทรมานค่ะ จนกระทั่งเสียชีวิต ตัดอวัยวะไปขาย แล้วหลังจากนั้นขบวนการนี้ติดต่อไปยังครอบครัวของนางแบบคนนี้นะคะ เพื่อเรียกเงิน 500,000 ดอลลาร์ในการไถ่ศพของเธอกลับคืน ในข่าวบอกกระทรวงการต่างประเทศของเบลารุสยืนยันนะคะว่าเป็นเรื่องจริง เพราะว่าแม่ของเธอได้รับข้อความแปลกๆจากมิจฉาชีพ ในการให้เอาเงินไปไถ่ตัวลูกสาว แล้วก็บอกได้ว่าถ้าไม่ติดต่อกลับมา ก็จะไม่ได้เจอลูกสาวอีก ไม่ต้องติดต่อมาอีก ตอนนี้ทางการเบลารุสกำลังตรวจสอบเรื่องนี้ แล้วก็มีข่าวว่าแม่ของเธอกำลังเดินทางไปที่เมียนมานะคะ เพื่อไปตามเรื่องแล้วก็รับอัฐิรับกระดูกของลูกสาวกลับมา ทีนี้พอมันมีข่าวว่าขบวนการลักพาตัวมันเกิดขึ้นที่ประเทศไทย ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองไทยรีบตรวจสอบทันที เพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก สุดท้ายพบว่านางแบบคนนี้เดินทางมาที่ประเทศไทยจริงๆนะคะ เมื่อ 12 กันยา ลักษณะเหมือนมาเพื่อต่อเครื่อง คือมาลงที่สุวรรณภูมิค่ะ และเดินทางจากสุวรรณภูมิไปที่สนามบินย่างกุ้งประเทศเมียนมา แต่ภาพที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองประเทศไทยเอามายืนยัน เป็นคลิปวิดีโอช่วงที่เธอเดินทางผ่านช่องตรวจระบบไบโอเมตริก ที่มันจะต้องมีการสแกนพาสปอร์ต ตรวจใบหน้า ตรวจม่านตา ภาพที่เจ้าหน้าที่ไทยเอามาแสดงก็คือ เธอไม่ได้ถูกบังคับแต่อย่างใด เธอเดินผ่านช่องตรวจอันนี้ด้วยตัวของเธอเอง แต่ว่าหลังจากที่เธอเดินทางออกจากสุวรรณภูมิไปที่เมียนมาแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ทางเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองไทยก็ไม่สามารถให้คำตอบได้นะคะ เพราะว่ามันพ้นพื้นที่การทำงานการตรวจสอบของประเทศไทยไปแล้ว และจะเอาภาพกล้องวงจรปิดนี้ไปยืนยันกับทางสถานทูตเบลารุสประจำประเทศไทยค่ะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ได้มีขบวนการอุ้มลักพาตัวเกิดขึ้นในประเทศนี้ เราไม่ได้เป็นประเทศที่ช่วยเหลือขบวนการ romance scam ในการส่งคนไปเป็นเหยื่อ